ต่อครับพี่ลูกตาลให้ว่องให้ว่องอ่าจากเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปแล้วว่าทำไมเราถึงต้องมาเขียนแผนภาพมีกี่กระบวนการกันคะมาแล้วค่ะตามนี้ชัดเจนแล้วค่ะพี่ลูกตาลกลับมาอ่านโจทย์สิอ่ากลับมาอ่านโจทย์สิจริงๆแล้วเวลาที่เราเจอโจทย์เราก็จะหาฝั่งร้อนกับเย็นใช่ไหมเขาบอกว่าน้ำเปล่ามีอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอ่ะนี่ฝั่งร้อนนี่พี่ลูกตาลเขียนไว้ละสีส้มๆหน่อยร้อนๆเออยี่สิบห้า องศาเซลเซียสมีปริมาตร ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรให้มาทำไมวะอ่ะไม่เป็นไรตัว V อ่ะ V ก็ V หากต้องการทำให้น้ำน้ำอันเมื่อกี้ฝั่งร้อนเหมือนกันกลายเป็นอุณหภูมิ ห้า องศาเซลเซียสอันนี้ทีผสมถูกไหมคะผสมกันเรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนี้อุณหภูมิผสม ห้า องศาเซลเซียสถามว่าต้องใส่น้ำแข็งน้ำแข็งฝั่งเย็นมาละค่ะอ่ะสีฟ้าเย็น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 น้ำแข็งก้อนละสิบกรัมกี่ก้อน ถามหาจำนวนก้อนค่ะจำนวนก้อนเอาเป็นตัวแปรอะไรอ่ะ ก้อนละสิบกรัมแปลว่าใส่กี่ก้อนมันก็จะรวมกันเป็นมวลทั้งหมดของฝั่งน้ำแข็งถูกไหมงั้นตรงมวลตรงไอ้ตรงมวลของน้ำแข็งตรงนี้มันก็จะติดเป็นก้อนเล็กๆหลายๆก้อน <laughs> ถ้าพี่ลูกตาลให้เป็น n ก้อนอะใช้เป็น n อย่างนี้นะ n ก้อนค่ะ n ก้อนนะคะ อยากรู้ว่า n อะเท่าไหร่แต่ก้อนละสิบกรัมอ่ะแปลว่ามวลของน้ำแข็งถ้ามีสองก้อนก็ยี่สิบกรัมสามก้อนก็สามสิบกรัมสี่ก้อนก็ต้องสี่สิบกรัมก็แปลว่าสี่คูณกับสิบถูกปะมี n ก้อนก็เป็น n คูณกับสิบอ่ะเขียนไว้ฝั่งนี้นะ n คูณกับสิบมวลของมันคือ สิบ n ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะฝั่งน้ำยังไม่มีมวลเลยอะทำไงอะแต่เขาให้ความหนาแน่นมาถูกไหมเขามีปริมาตรกับมีความหนาแน่นตัวถั่วงอกนั่นเองหรือเด็กน้อยก็จะใช้ตัว D density ถูกปะเรามีความรู้ความหนาแน่นเท่ากับมวลส่วนปริมาตรเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้มวลทำไงความหนาแน่นคูณปริมาตรกับพี่ลูกตาลนะความหนาแน่นเท่าไหร่นะหนึ่งปริมาตรห้าร้อย อ่าหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเรียบร้อย หนึ่งกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรแต่มีห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้นก็ต้องได้ห้าร้อยกรัมถูกเปล่าหน่วยสอดคล้องกันปกติ เอ๊ะนี่โจทย์ม.ปลายจริงปะเนี่ยถ้าหน่วยระบบนี้พี่ลูกตาลชักตังหงิดตังหงิดว่าน่าจะเป็นม.ต้นแต่ความยากนี่เหลือล้ำเลยนะเธอความยากนี่เท่ากับข้อสอบแบบอืมม.ต้นหรือม.ปลายเอ๊ะไม่รู้ต้องกลับไปถามแหละในกลุ่มของเราละใครเนี่ยม.ต้นหรือม.ปลายอ่ะเพราะฉะนั้นห้าร้อยกรัมตรงนี้พี่ลูกตาลเขียนไว้ฝั่งนี้เนาะนี่คือมวลนะหน่วยเป็นกรัมห้าร้อยกรัมอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นกรัมเพราะฉะนั้นมวลถือว่า หน่วยสมดุลกันสอดคล้องกันใช้ได้ คราวนี้เราก็มาตั้งค่ะ สมการที่เรามีคือ Q ลดเท่ากับ Q เพิ่มใช่ไหมคะ นั่นก็แปลว่า คิว หนึ่ง บวก คิว สอง จะต้องเท่ากับ คิว สาม แทนค่าค่ะ เอ็ม แอล ค่ะ เอ็ม แอล ค่ะ บวก เอ็ม ซี delta T ค่ะ เท่ากับ M ค่ะ แล้วก็ C delta T ค่ะ ทำไมพี่ลูกตาลเว้นตัว M เยอะ เพราะ M สองฝั่งมันคนละตัวกัน ระวังดีๆนะ M ฝั่งซ้ายคือตัว สิบ เอ็น ถูกไหม มันคือมวลตั้งต้นของตัวน้ำแข็ง มวลตั้งต้นของตัวน้ำแข็ง อืม ปกติพี่ลูกตาลก็ไม่ค่อยจะเขียนตัวห้อยตรงข้างล่างตรงนี้เนาะ เพราะน้ำแข็งนี้มันกลายเป็นน้ำไปเรียบร้อยแล้ว แต่จะเรียกน้ำเหมือนกันก็ไม่ได้ ต้องเป็นน้ำ น้ำไหนเดีย น้ำหนึ่ง อ่า น้ำหนึ่ง อันนี้น้ำหนึ่ง <laughs> น้ำหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเป็นน้ำเบอร์สอง โอเคปะเออ อีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นน้ำเบอร์สอง มันคือคนละตัวกันนะ น้ำแข็ง กับน้ำอันที่หนึ่ง มันคือมวลเดียวกัน โอเคไหม เพราะน้ำอันที่หนึ่งได้มาจากการที่น้ำแข็งมันละลายทั้งหมด โอเค อ่ะ ใช้ได้ แล้วอะไรล่ะ L มี L หลอมเหลวอันเดียว ตัว C ก็จะกลายเป็นของน้ำเรียบร้อยนะ โอเคไหม นี่ดูดีๆนะ ตัว C ตัวนี้เป็น C ของน้ำ ซึ่งน้ำอันนี้ต่อให้เป็นน้ำหนึ่งหรือน้ำสอง มันก็คือ C ตัวเดียวกัน ก็คือตัวนี้ โอเคไหม มันกลายเป็นสถานะน้ำแล้ว เห็นไหม อีกฝั่งหนึ่งก็ตัว C ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่เขียนตัวห้อยนะคะ อ่ะ แต่ละคนไปแทนค่าค่ะ แล้วเรามาดูกันได้เท่าไหร่ แทนแล้วเสร็จหรือยัง ห้าลบศูนย์กับ ยี่สิบห้าลบห้า นะทุกคน เอาอุณหภูมิเยอะลบกับตัวน้อยไม่ต้องคิดมาก เอาขวาลบซ้าย ยี่สิบห้าลบห้า อ่า นี่ก็คือฝั่งนี้ ส่วนอันนี้ก็คือ ห้า ลบกับศูนย์ โอเค เออ ไม่ต้องสับสน มา พี่ก็แทนแล้วค่ะ จัดการตัวเลขให้เรียบร้อยค่ะ เลขที่ออกได้ แปดก้อน โอเค ได้ n เท่ากับแปดค่ะ ตอบค่ะ ตอบขอไข่แปดก้อน อ่ะ สรุปคำตอบให้อาจารย์ด้วย แปดก้อน ทำสัญลักษณ์ น่ารัก น่ารัก ตะมุตะมิ ให้อาจารย์หาเจอ นะ เสร็จแล้ว อ่า ใครยังงงตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามพี่ลูกตาลได้ และก็ถ้าอยากได้เฉลย อันไหนเป็นพิเศษ งงๆครับเออเออหนูไม่ไปไม่ไหวค่ะ อยากจะถามพี่ลูกตาลสามารถเข้ากลุ่มที่หน้าลิงก์โปรไฟล์ได้เลยนะ โอเคเปล่า วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย